กลับมาแล้วกับสวยเฉียบเนี้ยบ by Post TV นะคะ
ค่ะ
เริ่มต้นกันด้วยเรื่องราวดีๆค่ะ กับโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชบัญจำพระราชดำรินะคะ สถาบันอาหารค่ะ ด้วยทรงห่วงใยคุณภาพชีวิตของประชาชนในถิ่นทุรกันดารห่างไกลนะคะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักงานโครงการ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดทำโครงการส่งเสริมอาชีพตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อช่วยเหลือประชาชน ซึ่งมีฐานะยากจนในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารให้มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้จากอาชีพเกษตรกรรม ทั้งนี้ก็ได้สถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรมเข้ามาร่วมดำเนินการตามพระราชดำริค่ะ ตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เพื่อยกระดับพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนในหลายพื้นที่ รวมถึงวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตภัณฑ์ชา และส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศศรีนาป่านตาแวนจังหวัดน่านค่ะ ที่เกิดจากการรวมกลุ่มของชาวบ้านในการแปรรูปชาเมี่ยง ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากใบเมี่ยง พันชาอัดสำซึ่งเป็นพืชดั้งเดิมของชาวบ้านศรีนาป่านและบ้านตาแวนค่ะ ให้เป็นผลิตภัณฑ์สู่สากล เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ ซึ่งคัดสรรมาแล้วด้วยวัตถุดิบจากยอดชาธรรมชาติค่ะ
โอ้โหเป็นกิจกรรมดีมากเลยนะ
อืม
ก็ชานี้ก็ดีนะ
คะ ใช
ค่ะ
น่าจะมาตำตำตำแล้วพอกหน้าได้เหมือนกันนะ
่ ชาจริงๆทำได
<laughs> ที่จริงมันทำได้ใช่ไหม
วิตามิน้เยอะอ่ะ
ทำได้เลยชาเนี่ยมันมีวิธีทำไม่ยากค่ะ
ใช่ไหม ใช่แล้วไหนๆก็พูดเรื่อง
อืม
อืม
นี้แล้วนะคะ เราเข้าสู่เรื่องเดียวกันพอดีเลยนะคะ
ค่ะ ถูกต้อง
สวยประหยัดของเราในยุคนี้นะค
อืมและอะ
ใช่แล
ะ
ไรที่มันอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ย
้ว
อืม
ถ้าเราหยิบจับมาได้แล้วก็เฮ้ยทำได้หลายอย่างนี่มันน่าทึ่ง
บางทีคือต้องถึงขั้นไปหาหมอให้หมอเนี่ยเอาสารอะไรไม่รู้ใส่ๆมาหน้าเรา
ถูก
อืมอืม
แล้วก็เรียกมันว่า อาห้า
อ่า
เอ เอชเอ
เอเอช เอ
อ้า ย
ใช่แต่จริงๆแล้วหาได้ที่บ้านนะคะ
ค่ะ
มะนาวค่ะกับผลไม้ที่มีค่าเป็นกรดหรือว่าพวก
อืม
ค่ะ
เปรี้ยวเนี่ยนะคะ
สร้างอาห้าได้เหรอคะ
อาห้าได้ทำให้มีความชุ่มฉ่ำนะคะ แล้วก็สามารถผลัดเซลล์ผิวได้ด้วย
อ๋อฮะ
เพราะว่าจะมีการกัดและฟอกผิวเล็กๆนะคะ ไม่ทำให้ถึงขั้นผิวทะลุ แต่ว่า
อืม
เป็นการ <laughs> ไม่
หน่อยหนึ่งสักหน่อยหนึ่ง
ไม่ทะลุหน่อยนึงเอาแค่ชั้นบนๆออกเป็นเซลล์ที่ตายแล้วนะคะอ่ะง่ายๆ
อืม ค่ะ
เริ่มกันที่มะนาวนะคะ สามารถที่จะทำความสะอาดข้อศอกของเราให้หายดำด่างได้คุณ
อุ้ยจริงจริงเหรอ
เออหั่นมะนาวครึ่งซีก แล้วก็ขัดถูไปค่ะที่ข้อศอกเข่าตะตุ่มอะไรก็แล้วแต่ที่ดำๆเนี่ยนะคะ ทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาด มะนาวเนี่ยจะช่วยขจัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดออก แล้วก็ทำให้ผิวขาวนุ่มชุ่มชื่น กระจ่างใสนะคะก็ทำแบบนี้สม่ำเสมอนะคะ
อืม
ก็จะเป็นคนที่ ศอกไม่ดำเข่าไม่ดำนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยมะนาวก็ใช้กับผมได้ หลายคนไม่รู้
อืม อืม
คือจริงๆแล้วมะนาวเนี่ยเขาเอาไว้แบบล้างจงล้างจานเนี่ยก็ช่วยเอาคราบมันออก
เคยได้ยินแต่มะกรูด
ใช่
ใช่นี่เขาบอกเลยว่าถ้าคุณอยากได้ผมที่สีอ่อนกว่า
มะกรูดสระผม
ค่ะ
เหมือนแบบไปตากแดดมาไปทะเลมาแล้วผมจะแบบดูกัดกัดอ
แบบเออเออ่
อนๆเขาบอกว่าง่ายมากหั่นมะนาวค่ะ แล้วผสมเข้ากับน้ำในปริมาณเท่ากัน คือถ้ามะนาวสองช้อนน้ำสองช้อน
ค่ะ
แล้วชโลมลงไปบนเส้นผม จากนั้นเดินออกไปนอกบ้านตากแดดสักพักหนึ่ง
อืม คือทั้งทั้งที่หัวยังชโลมอยู่แบบนั้นถูกไหมอ๋อโอเค
ยังชโลมมะนาวอยู่นะคะตากแดดสักพักหนึ่งแล้วดูผลที่เกิดขึ้นค่ะ
โอ้ย
สีผมคุณจะสว่างขึ้น
เฮ้ย
ว้ายชีวิตดี
ดีมากไม่ต้องเปลืองแรงไม่ต้องเสียเงินเลย
ต้องลองดู
เคยประสบปัญหาว่าไปทำสีผมที่ร้านทำสีผมแล้วดันเข้มกว่าความเป็นจริงที่เราต้องการแล้วหน้ากลายเป็นตุ๊บไปเลยอย่าง
ค่ะ
ใช่ไหม
เงี้ย
อืม
อยากได้น้ำตาลเข้มออกดำอย่างเงี้ยเออเออ
ค่ะ อื
work วิธีนี้แก้ได
ม ใช่แล้ว
้
ค่ะอ่ะนอกจากนี้นะคะยังนี่ค่ะ
อืม
ตัวที่เราแบบว่าใกล้มือเลย
อ่ะ
อืม
วาสลีน หรือว่าเรียกอีกอย่าง
อืม
โอ้โห ชื่อนี้ดูเป็นทางการ
ยังไงคะ
ปิโตรเลียมเจลลี่
โอ้โ
นะคะ
อ๋อ
ห
เขาบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะสามารถใช้แทนผลิตภัณฑ์ล้างเครื่องสำอางราคาแพงได้นะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยไม่แบบคือไม่แพ้ด้วยนะคะ
ค่ะ ไม่แพ้เหรอ
อืม
สามารถที่จะทาวาสลีนบางๆ แล้วใช้ทิชชู่เนี่ยนะคะเช็ดออกเลยค่ะ เครื่องสำอางจะหลุดง่ายมากนะคะ
อื
แล้วก็ถ้าคุณต้องการจะเพิ่มสีสันบนใบหน้า
ม
แต่ว่ามีลิปสติกแค่แท่งเดียวอยู่ในกระเป๋า
ค่ะ
ก็นำวาสลีนเนี่ยนะคะ ผสมกับลิปสติกค่ะทำเป็นเนื้อ blush cream สำหรับทาแก้มได้
อุ๊ย
อ๋อ ดี
ด
อ่านี่ต้องไปลองดูนะ
จัง
ี
คะ หรือนะคะถูวาสลีนลงบนฟันของคุณก่อนจะทาลิปสติก
ค่ะ
นะคะ เราจะไม่มีคราบลิปสติกมากวนใจรอยยิ้มของคุณ เราจะเห็นว่าเว้ยเวลาทาปุ๊บแล้วก็ยิ้มแห่
เออ มันจะมีแบบเศษลิปอยู่ตรง
แดงๆที่ฟันอะไรอย่างนี้
อ่า
ฟัน
ให้กันให้กันได้นะคะ
ค่ะ
หรือว่านี่ข้อศอกด้านส้นเท้าแตกเหรอ
อืม
นวดด้วยวาสลีน
อืม
นวดเข้าไป
หาย
ให้ความชุ่มชื้น
วัสลีนจะช่วยเคลือบไม่ให้ความชุ่มชื้นหนีออกไปจากผิวเรา
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
อืม
และถ้าคุณไปตัดผมมาใหม่ ๆนะคะ ปลายผมยังชี้ฟูเป็นตูดเป็ด ไม่เข้าที่นะคะ
ค่ะ
จับวาสลีนนะคะ ขยี้ขยี้นิดนึงแล้วก็ทาไปตรงปลายผมนะคะ จะกันผมแบบชี้ฟูได้
เข้มข้นมาก
อุ๊
ถ้า
อ่า
ย
ไม่อย่างนั้นถ้าผมคุณแบบกลัวว่าแบบเป็นคนผมมันไง
นี่คือดี
ใช้น้ำมันมะพร้าวก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีเหมือนกัน
อืม
ถูกต้อง และถ้าอยากให้น้ำหอมเนี่ยติดตัวคุณไปทั้งวัน ก็ง่ายมากค่ะ
ค่ะ
ทาวาสลีนลงบนจุดชีพจรก่อนจะฉีดน้ำหอมมันจะช่วยทำให้กลิ่นน้ำหอมเนี่ยติดทนนานมากขึ้นค่ะ
อืม
โอ้โหดีอ่
ง่ายเนาะดี
อืม ทาทา
ะ
ดีดี
ทาทาไป
เทคนิคน้ำหอมนี้ดีนะ
ค่
ค่ะ
work เลย
ะ
มาต่อจากวัสลีนนะคะ อันนี้เป็นอะไรที่เชื่อว่าตอนนี้คุณเปิดตู้เย็นไปปุ๊บทุกบ้านจะต้องมี
อืม
คือ
ไข่ไก่
ใช่หิวเลยเจียวมาเลยจ้า
อ่า ใช
นี่อ่ะอุปกรณ์ติดบ้านของคนไทยมีอยู่สองอย่างไม่มาม่าก็ไข่ไก่เนี่ย
่
ถูกต้อง
แหละค่ะ
ถูก
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของไข่ไก่ที่ทำให้คุณสวยแบบประหยัดได้ด้วย
ค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ไข่ไก่เนี่ยมีโปรตีนสูง เพราะฉะนั้นสาวๆค่ะ คุณทานไปเถอะค่ะไข่ไก่ มันจะช่วยให้คุณเนี่ยผิวหนังไม่เหี่ยวหย่อนคล้อยด้วยนะคะ เพราะมันมีโปรตีนสูงค่ะ
ค่ะ
รวมถึงนะคะ สูตรหมักผม ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหาเรื่องผมแห้งเสีย
ค่ะ
แตกปลาย
อืม
และต้องการที่จะใช้วิธีการง่ายๆในการหมักผมนะคะ คุณทำได้เองที่บ้านเลยค่ะ นั่นก็คือใช้ไข่แดงนะคะ หนึ่งถึงสอง ฟองนะคะ ผสมกับน้ำมันมะกอก คนคนคนกันให้เข้าที่นะคะ จนเป็นเนื้อเดียวกัน หลังจากนั้นนะคะก็เอามาพอกเส้นผม
อ่า
นะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้ด้วยเหมือนห่อ พอพอกเสร็จปุ๊บเนี่ยห่อด้วยผ้าขนหนูไม่
อืม
ค่ะ
ก็หมวกคลุมอาบน้ำก็ได้
ค่ะ
อืม
ทิ้งไว้ สามสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็สระด้วยแชมพู เพื่อเอาความคาวของไข่ออก
ค่ะ
อืม
เพียงแค่นี้นะคะ
เออ
คุณก็จะได้ผมที่นุ่มสลวยแล้ว แล้วก็
ใช่
จริง
สามารถทำได้อาทิตย์ละครั้งเลยก็ได้ บ่อยแค่ไหนก็ได้ เพราะว่าเป็นสูตรจาก
เป็น
พูด
ธรรมชาติ
โปรตีนธรรมชาติอืม
ถึงหมักผมอ่ะใช้หมวกอาบน้ำคลุมอ่ะ
ใช่
อืม
เวลาเราไปโรงแรมบางทีเราไม่ได้ใช้อ่ะที่เขาให้มาฉันจะเอามาหมักผมรู้ป่ะตัวนั้นแล้ว
เออ อืม เก็บตลอดเก็บ
เออ
ทิ้งใช้แล้วทิ้งอ่ะ
ตลอด นี่หนูเก็บทุกอย่าง
ใช่ เก็บทุกอย่าง
ใช่ไหม
แม้กระทั่งถุงใส่
ทิชช่งทิชชู่อะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยทำเอาหมด
โอ้ย
อันนี้ไม่ใช่เรื่องเอามาใช้ส่วนตัว
จ่ายเงินไปแล้ว
งกค่ะ
ต่อมา ถ้าเกิดว่าจะพอกหน้าด้วยไข่แดง
อืม
อืม
คุณไข่นี่มัน work มากเลยนะคะ เพราะว่าจะช่วยบำรุงผิวให้เนียนแล้วก็ชุ่มชื้นมากขึ้นค่ะ และผิวคุณก็จะดูมีสุขภาพดีเริ่มต้นนะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนแรกล้างหน้าให้สะอาดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใช้เฉพาะไข่แดงเท่านั้นนะคะ ผสมกับน้ำผึ้ง
อืม
คนให้เข้ากันและทิ้งไว้นะคะ ที่หน้าเขาเรียกว่าคนให้เข้ากันแล้วก็พอกไว้ที่หน้าเลย
จ้ะ
จนรู้สึกว่าเริ่มตึงที่หน้า เริ่มตึงๆนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยผลิตภัณฑ์ล้างหน้าปกติของเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำเย็นอีกทีเพื่อปิดรูขุมขน
ค่ะ
อืม
เพียงแค่นี้นะคะ คุณก็จะได้ผลลัพธ์คือ หนึ่ง รูขุมขนคุณจะกระชับ
อืม
ด
สอง นะคะ หีน้าจะเนียนนุ่มขึ้น แล้วก็สามารถทำบ่อยแค่ไหนก็ได้ตามความต้องการ
ค่ะ
สุดท้ายเลยนะคะ กระชับรูขุมขนโดยเฉพาะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนรูขุมขนกว้างนะคะ แนะนำสูตรนี้ค่ะ ให้ใช้เฉพาะไข่ขาว
อืม
ค่ะ
ไข่ขาวผสมกับโยเกิร์ต น้ำผึ้ง แล้วก็มะนาว
อืม
ผสมให้เข้ากันในอัตราส่วนที่สามารถพอกหน้าได้พอดีนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที หรือว่าจนหน้ารู้สึกว่าตึงๆ หลังจากนั้นก็ล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ คุณก็จะมีหน้าที่ขาวใส แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนด้วยค่ะ
ดีมากเห็นไหมคะ
อืมเท่ากับว่าตอกมาใช้ได้หมดเลยนะคะ ไข่
ใช่
ทุกอย่างทุกส่วนเลยนะ
ขาวไข่แดงใช่
อืม
ถูกต้องค่ะ
คะอ่า
แล้ววันนี้มีเรื่องราวดีๆด้วยนะคะ นอกจากจะสวยจากภายใน เอ้ยเขาเรียกว่าภายนอกแล้ว เรามาสวยจากภายในแล้วก็ประหยัดเหมือนกันด้วยค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะ
ค่ะ
The Power ได้ร่วมมือกับมูลนิธิสุภนิมิตแห่งประเทศไทยนะคะ ได้จัดโครงการที่มีชื่อว่าสุขใจทีวีเก่าแลกใหม่ เมื่อนำพลาสมาทีวีหรือว่า แอล ซี ดี ที วี เครื่องเก่าทุกขนาดที่ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะคะ มาแลกซื้อทีวีใหม่ มีส่วนลดนะคะ สูงสุดไปเลยค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ และสำหรับทีวีเก่า The Power ก็จะมานำไปมอบให้กับมูลนิธิสุภานิมิตแห่งประเทศไทยเพื่อต่อยอดการเรียนรู้ค่ะ งานนี้ก็เรียกได้ว่าทั้งคุ้มทั้งได้บุญนะคะ ผู้ที่สนใจจะนำทีวีเก่ามาแลกทีวีใหม่นะคะ ได้ตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะ ที่ The Power Home Pro และ Home Pro Plus ทุกสาขาค่ะ
อืมช่วงนี้มีแต่กิจกรรมดีๆนะ
ใช
ดีๆค่ะ
คะแจก่นั่นแจกนี่คนก็กำลังมีเงินกำลังใช้จ่ายได้ดี
อืม
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะคะก็บอกว่าใบหน้าก็ต้องสวยด้วย
อืม
ค่ะ
ช่วงหน้าค่ะเรามีลุคการแต่งหน้าแบบ Chinese look ค่ะ
feel จีนมาเลย
อ่า feel จีนมาเลย ถ้าเราแบบหน้าไทย แต่ว่าพอดีคุณแม่สามีเป็นคนจีน
เออ
อุ๊ยอยากจะทำให้ประทับใจทำยังไง ต้องรอดูช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
ทำไม ทำไม ทำงานก็เข้าเช้า กลับบ้านก็ดึก แต่ชีวิตฉันมันช่างห่างไกลความเจริญซะเหลือเกิน วันนี้เราก็เลยมีเคล็ดลับเสริมฮวงจุ้ยมาฝากกัน เริ่มแรกให้ติดภาพสายงานที่ทำไว้ตรงทางเข้าบ้าน เพื่อส่งเสริมงานที่ทำ ใช้ภาพความสำเร็จต่างๆ มาติดฝาผนังบ้านไว้ เพื่อสะท้อนความสำเร็จให้ชีวิต และวิธีสุดท้ายให้ตกแต่งบ้านด้วยสิ่งของธาตุน้ำเพื่อให้งานลื่นไหล ง่ายๆแค่เนี้ย ลองไปทำกันดูนะคะ สถาบันอาหารกระทรวงอุตสาหกรรม สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส แป้ง Maybelline White Super Fresh จาก Maybelline New York